สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ครับพี่น้อง
พอสุกได้หยังกินเฮามื้อนี้
เกี่ยครับพี่น้อง
เว้ย
ต้มอันนี้คือ
ต้มเปียต้มแซ่บเนาะพอสุกเนาะ
ปรุงน้ำอันนี้คือ เฮ็ดน้ำสด
เฮาตักใส่หม้อนั้นไปปรุงต่างหากเนาะ
เมียนกับอันนี้ตักไปหมอยมาปรุงอันนี้ก็ที่เป็นต้มแห้งแล้วตำฮุง
นั่นแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้สิตำบักหุ่ง
ตำฮุงกินได้หลาย
มาเบิ่งพ่อใหญ่ปอมไปทาง
นี่มาปรุงกัน
พ่อใหญ่ เฮ็ดหยังคือปุกปุกปักปัก
ตำบักหุ่งกินกับต้มงัวนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยตัดหญ้าก็ใจหายอยู่จังเป็นได้ดอกเกี้ยงก็ได้
เอาฮุงก็ตำสั่ง
แล้วก็บ่เป็น
พ่อใหญ่สวัสดีพี่น้องนั่นล่ะ กำลังตำบักพริกอยู่พี่น้อง
ปรุงเลยเด้อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง จะสว่าเศร้าเถอะมื้อนี้ก็ได้แต่เที่ยงแล้วล่ะ
ตำบักหุ่งใส่ปูสัง
จักว่าเป็นแนวใดตัวแนวใดพอดีเลย
โอ้ลืมเอาอันพริกผงออกมาให้พอสุก
ไอ้กระบอก
ใส่ปูสังพี่น้องสังพองามๆเลย
สายเนี่ย กำลังเริ่มแล้วดินาน
โอ้ลูกข่อย
โอ้ยไงก็เนาะ
ข้าวกับพริกผงครับ
หอมแดงก็มีใส่บ่
ยังจะตำฮุง
แล้วเราก็ตักออกเด้อเอาไว้
คงแบบนี้สุดเขาตักเอาไม่ก็ได้ใส่หมกพริกไปเลยมึงใส่
นี่ครับเยอะอะไรเนี่ย
คือตำหูอะไรหรือ ที่เขาจะป่าจะสั่งท้องล้ำหมดแล้วล่ะพี่รู้ป่ะ
มันว่อนกลับขึ้นนี่แม่นปลาดุกหมดเลย
ตามหมดเลยมองสางปลาดุกตัวน้อยมองตื้อสิ
เออ
แดงมันคมใส่เนาะ
เพิ่งสมสารแล้ว
ตั้งอย่างเนาะใส่ใส่
บัดหา บัดนี้ยืนอีกบ่บอนอีกจักเที่ยมันบ่บอนอีกจักเที่ยเลยบ่ได้
แม่น
เลยบ่ได้ตึก
เอาใส่จานใหญ่ๆเพียงอันสีอันไหม
ใส่ถาดยังไงตัวใส่ถาดนั้นสองทอปี้จะหล่น
พี่น้องพอสุกสิปรุงลาบโอ้ปรุงลาบปะนะ
ต้มกำลังดีเลย
ปรุงต้ม
ตก นี่บักนาวใส่บ่
มี นี่เด้นี่เด้
ผมพี่โดดใส่หลายนิดหน่อยเนาะ
ใส่แน่แหละ
บ่ใส่หลายดอกมัน
อันนี้สิใส่ต้ม เอาอันนะอันสี แดง เนื้อเอิ้นขาวๆก็ได้
ใส่จังน้อยแน่ ใส่แน่แล้วใส่หลายก็ได้
ใน ผู้สั่งนี่เสียได้ตำหุ่งเจ้าว่าเป็นเลย
เอา มามือ มันพอดีกับฟอง
ตกบอง
ว่างพอดีกับฟองครับ ไฟไปนึง ใส่พริกผง
ปอมก็กำลังตำ
ใส่หลายๆสังหนานี่พอท่านได้แก่กำลังดี
ใส่หลายไปได้พูดพอ
เออนั่นน่ะ
ใส่เลยกินหรอกก็บ่กินน้ำไหม
ไปเบิ่ง
โอ้ย ลาบดิ
โอ้เป็นตาคนตกเลยเด้อมันเป็นงานมันหลายอยู่
เอีย
เนี่ย
หมากสัง
งาสัง
งาสัง
ยามเป็นดอกคนนี่คนที่ขึ้นบ่ระวังเด้
ใส่ผสม
เพราะว่ามันเป็นดวงกิน
อืม
มันเป็นดวงกินทั้งใน
มือก็ตกดอกจัง เดี๋ยวซิมก่อนจางวะ
เออต้นดีให้เด้อเด่น
มันก็สิดี
เปียเปียบักคักเลย
โอ้
นัวคักบ่
นัวคักแล้วนัวสองตับ
ได้หลายเนาะ
นี่ล่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้าต้มขนาดนี้ดิ
เพราะมันตากยังจะตากบ่
ต้มใส่ก๋วยเตี๋ยวบ่
ตากอยู่
ใช้เราตากเลย
โอ้หลังคา
เพราะว่าท่านตากเขายังมันพอมันเป็นเหรียญถึงเขาได้ว่า
เอาละเต็ม
ป้าพ่อใหญ่ก็ใส่คักใส่แหน่แท้
น้ำมันใส่
บ่สมปานใดดิเห็นหน่อยบ่ทันนั่นดิ
นั่นบ่ล่ะ
เอี่ยง
นั่นบักนาว
นั่นดีขางเน่าขาง
นั่นดิ
บ่นะบ่เอา
บ่
บ่ให้พ่อใหญ่สุกใส่ต้มพุ่นได้มีด
เออ
เจ้าพ่อเลี้ยวบ่เห็นเลยเดี๋ยวเห็นแต่บักสังไอ้เล่อยู่ เดี๋ยวหาบักนาวก็บ่พอ
<laughs>
อืม
ไม่ว่าแค่ที่จะมุ่ง
สังบ่ได้มาใส่ต้ม สังเอามาใส่ตำหุ่ง
ไม่ได้สุดลืมขนมจีน
มันก็สิบ่สมเด้
อ๋อ
ไป
ตำคักคัก
อ้าวใหม่นี่ก็ได้
น้ำไหลก็ดอกกระเดียยังอยู่ว่าสม
เพื่อนสายตำ
อันนี้บ่มันต้มขมนี่ต้มแซ่บ
อืม
ต้มแซ่บเลย
ลาบขมต้มแซ่บของมันเด้ จะไปตั้งต้มแซ่บมา ไปว่าเขาร้านค้าคือบ่ขมว่ะ บ่ขมแล้วเจ้าของบ่ไปสั่งลาบขม
เอาว่าเขาชุบน้ำใส่นั่นน่ะ
<laughs>
ไปสั่งต้มขม
ฉันใส่อยู่
ไปสั่งต้มแซ่บเขาก็ ใส่บักนาวให้เนาะ
บ้านนั้นน้องไปล้อมเขาไปสั่ง ต้มขมบ่ได้ดิ
อ่า
บ่ได้เลย
เปลี่ยน
มันบ่ซื้อเขาเจ้าบ่ขายให้
พ่อใหญ่พอแล้วมันสิสมคัก
อยู่บ้านเขาสิว่า
ซิมมันก่อน
เอาขมเพื่อเอานั่นเขา
เอ้ยมันก็ผู้ตำผู้ตำมีจักอยู่เนาะ มันสิต้มตำใดตำใดไหม
เอาให้เบิดแม่พ่อจงไว้ยัง
เนาะจงไว้ยังบ่
เออ
เอา
เสียดาย
จงไว้กับพ่อ เอา
เป็นจั่งใดต้มพอสุกซิมล่ะ
แซ่บ
เอ้ยแซ่บคัก
แซ่บครับใส่นี่ยังไงกัน
นี่ล่ะเขาว่าต้มเห็ดต้มเห็ดเตี้ย
เป็นติ๊กติ๊กติ๊กขึ้นมากันมันเดี๋ยว
พื้นหมดรสหนึ่ง
<laughs>
มันแบบจังที่ละพอ ตก
นี่ บักหุ่งหยาบๆก็เป็นบักหุ่งพลอยนี่ครับน้องตำใส่
ดังดีเลยวะ
อ่ะพ่อใหญ่ เอาถ่านใส่น้อยๆมันหุงๆไว้ ให้มันพอหุ่มๆนั่นเดะ ว่ายามมากินมันจั่งสิบ่อั่นเป็นไขแต่บ่เป็นไขเดะล่ะเนาะ พอสุก
พอดี
งัวตัวนี้แซ่บแล้วก็บ่มีกลิ่น
เออ
บ่แม่นอั่นอิหยังเกาะงัวจิปอน้อยติ
งัวแม่
บ่พอแล้ว
มันเป็นงัวแบบแม่งัวบ้านเฮาแหละงัวแบบแม่บ่มุมคล้ายๆกับแม่ไทกี้เนี่ยงัวเพิ่น
อืม มีม
ถ้าออกก็พอ
ตักออกแหน่
มันเป็นแบบ
โอ้ ปากกับปาดกับปาดเนี่ยบ่เนาะผู้ปาดก็ได้
ไท เอาลงไทยก็ลง มันเป็นแบบไทกี้งัว
<laughs>
บ่แม่นแบบงัว
เอาลงใส่เกียร์ติ
ใส่เกียร์ดีดิ
เออ
มันบ่แม่นอัน
นี่แหล้วว่ากันว่าเอาเกียร์ใส่มันคือหวานคือหวานกับสุดใจนั่น
มันบ่แม่นอัน มันบ่แม่นแบบงัวแดงไงแหมบ่แม่นหมูแดงใหญ่ๆแบบเพิ่นเลี้ยงแหมมันเป็น
แต่แม่นน้ำตาล อืม
บ่แม่นงัวแดงใหญ่แบบใบหำแม่งัวหุ่นมันเป็นแบบงัวแดงน้อยแหม
เออ เออๆ
คล้ายๆกับงัวไทกี้ตะกี้
มันบ่กุดบ่หยังเลยดิ
พอ แซ่บแล้ว นัว
ไปใส่น้ำปลาแดกไป
ใส่แล้วใส่แล้ว
อย่าตำแห้งเด้อน้ำฟงเขาตายเด้
ใส่อีกบัดนี้ก็ ตำแตะปลาแดกซะ อ่อนดีดีเด้ตัวนี้
ตำบักหุ่งพ่อใหญ่ปอมใส่ปูสัง
ว่ากินกลับเบิ่งเด้อ
กินท่านใดพ่อใหญ่ปูน้อยนานี่ ขายาขายา เทิงขาหอย
อ่อนดีคักซะ นั่นยังแข็ง
ต้องผีตัวนี้เอาเห็น มีติด
เป็นได้พ่อใหญ่ แซ่บปะ ซิม ซิมน้ำซิมน้ำ ว่ามันเป็น ขา เอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
ลงน้ำมันบ่
หมดไปให้ไง
กินมันทั้งหมดนะ
บ่ได้ยำเบิดบ่
เออ
<laughs>
มาสั่งบดกินมาง่ายเด้ผมตำหุ่งคืออยาก
คืออยากก็เป็น มาผสุกมาเทต้มเฮาบัดนี้
ต้มมันก็ใส่หนีเนาะ
เออต้มใส่นี่เลย้
โอ ต้มแดงต้มแบบนี้ต้มเปีย นะ ผมต้มเปีย นะ
พี่น้อง
ต้มเปียสด้น้ำ
โอ เป็นตาแซ่บคักมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
เริ่ม
โอ้ยน่ากินแล้วเราพอสุกป่ะนี่
แล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อบัดนี้เพีย
ป้า
แม่มุย นั่งโต๊ะสูงก็ได้
เอากินล้น
นั่งสูงเลยเจ้านั่ง
นั่งนี่ก็ได้ พี่น้อง
อ๋อเดี๋ยวมาใส่หลายครับเป็นบัดนี้
ฮะ
ป้านั่งไปสูง
ต้มมันอันนี้ขาคอก็มี แม่มุยต้มขาคอกับเปียดี
สิ
ต้มเปีย
ต้มแซ่บพี่น้อง
กับตำบักฮุง
เอาก็ใส่เขาขี้เหล็ก
ตำบักหุ่ง มันก็ย่างอยู่เนาะ
หือ
แกงข้าวใหม่
มันเป็นตะกินบ่ผักขี้เหล็กยามเนี่ย
กินบ่ไปหยังหรอกแต่เขาเก็บหาขายมันมีสุย่ามทุกคน
เขาบ่ได้เรียกยามนี่
จากหาว่าเก็บทองเก็บใส่เนาะ
โอ้ปะ ระคำน้ำจ้องนั้น
ไม่ต้มอย่างเงี้ยน้ำมันเย็น เขาเที่ยงคนเดียว
มันบ่แม่นนั่น
เอาเจ้านั่งนี่ก็ได้เอากล้องเขากับพี่
มัน เบิดสมัยเก็บกองเก็บใส่แล้ว
เอ๊ะนั่งนี่
เออเอาเลยเอาเลยขอนั่งทางพี่ก็ได้เอาลงเลย
คือมือนี่เขาเก็บอยู่ตลาดมีสุย่าม
เอาความไปใส่บัน
เราเอาน้ำไปให้อันนั้นเราอยู่
จำสวยๆแบบมันจำดู
จำสวยๆยังได้
บ่ย่านเพชรเนาะ
บ่เผ็ดจังแน่เดี๋ยว
ให้บ่เพชร
บ่เผ็ด พี่กันนี่ใส่หอมดีป่ะ
นั่งรถเพชรกันนี่เนาะ
กินลองเบิ่ง
แม่นบ่ ว่า
นะ
บักพริกอันนี้ตอนมันเผ็ดแม่ว่าแม่นติ
เพชรคือกัน
ดึกกินเผ็ดไปคักจักสองมื้อ
เอามาเด้อครับพี่น้องผู้ทุกคนเด้อครับบัดนี้
เศร้าไปหาหมอเลยจังได๋
กินน้ำใส่กัน
เออ
เอาหน้าปลาคังเฮาบัดนี้ก็แรงคือจังแรงครับแต่ผู้บัดนี้ก็ได้
บางทีตกมื้อคืนก็บ่ตกเนาะ
โอ้ย สิได้สูบน้ำผ้าละบัดนี้
เอาเขาบอกว่า
โอ้
เอ้า วานฝนสิตก
คักก็เด้อวะ
บ่ตกจ้อย
ฟ้ามืดๆขาวๆนี่เอามันคักก็เด้อวะ
มา ผู้วานกับหัวตะวานผู้บ่อยากให้ตกกับบ่อยากให้ตกเด้อครับ
หมดแดงก็หลายหลาย
บ่เหลือเด้อว่ามื้อคืนนี่วะเอาคักกว่านี่วะ มา
ฟ้าเป็นมัวๆเนาะ
มั่วๆคือฝนนี่
เอากล้องเขาอยู่ไกลจ่อเถอะ
พี่ดิ
บ่ยากบ่ยาก
ป๊าดตัวมันคือเปียคักแต่ว่า
แซ่บบ่
นี่ต้องมีอันเนี่ย
ไปหายังท้องจานจ้ะ
อยากบอกมันกำลัง
เออ เอาจานเจ้าเด้
นี่บอกว่าจานจังสิก็ได้
หาคอกับมี
เอาใส่จกนี่ก็ได้จ้ะ
แม่มุ้ยคือบ่สดต้มน้ำเพิ่นแน่น
โน้มบอกให้พี่ บ่ให้พี่ตำหุ่งกินนะ
บ่เผ็ด
บ่เผ็ดดอกนะไผปลอมบ่
พอดี ต้มบักเดือกคืนนี่
อืม
สวัสดี
พี่นะพ่อขาพ่อ
นำเข้าไป
เปียกก่อน กินอันไหนก่อนเนาะ
อืม
<laughs>
พี่ใหญ่โดหาคอยทั้งหมด
อืม เห็นอยู่
มันมืนมันเปียทางกระสอน
อืม
อืม
ตัวดีไหมได้เปียตรงจังว่านั่น
อืม เชียงในก็มีได้ไปสุก
กินหอดปลาหนูดิเห็นไหม
อืม
เพิ่นไปโรงเรียนเดี๋ยวมื้อนี้
โอ้เรื่องพูดสูงอายุน่ะ
อืม
ของว่าน
มีเก่งเดินข่อยอยู่ของบ่ไป
บ้านแต่ว่ามันว่าเปียมันนี่มันเปียครับ
อืม
อืม
เจ้าข่อยสิแป้งเลยเนาะ โดนคิดว่าเป็น
แต่วันยามมื้อแลงเขาลงไปเล่าอยู่ เปียพอดี
เพื่อไปก็ได้จ้ะ
ก็ 60 ปีเพิ่นมาแล้ว
เรื่อง ข่อยใกล้60อยู่เนาะ
นี่อันตรงของกินนะ
เจ้าไปลงทะเบียนถ้าเอาเงินไป
อันนั้นผู้สูงอายุอ่ะ ท่านลงอยู่ ไปปลอมไปเลยติ
บ่ทันไปอะ
เอาเบาดอก
ไปตอนเรียนบ่แม่นติตอนเรียนเกิดบ่แม่นติไปไหม
จัก
บอกว่าอะไรที่เขาจับเนี่ย
เออจังหยาดมือเด้
รัฐบาลจับหรอบ่
ไปปลอมกันเดือนนี้
ไงไปเดือนนี้เลย
มันว่าโอ้ เนี่ยนี่ขึ้นแน่นอน
ขาใหญ่แต่ว่าติ
เงินฟรียังสิบ่เอาเสยอยู่ซั่นสิ
มันเปิดเดือนธันวาไหม
<laughs>
ค่อยไปเดือนใดปีนั้นนะ
มันก็จะซื้อยาสูบนี่พอ
เอียงหอมแดงพริกแห้ง
นี่มันยังมันต้มแต่แท้เนี่ย
อิหยัง
ต้องต้มให้ได้ขนาดนี้
ส่วน ส่วนในหุ่นแล้วเนี่ยทั้งสิ่งที่
อืม
ถึงอยู่
เหยียบเอาโดดเดียวให้มัน
อยากกินหยังเรียกเอา
กินให้มันเบิด
อ้าว
นั่งอยู่จักชั่วโมงจังย่างได้
นี่ลูกน้องหลายดอกเว้ย
โอ้ยมันอิ่มกระดูกแล้วเมื่อเช้านี่
ขากันไปหน้าไปพาตะเขาเนาะ
มันเหยียบพวกเขาเนืองไว้มันยังแสบคอ เหยียบเนืองก็ยังแตกคอดีได้กบเขา
เลยหยอกกันอยู่ในป่าเขาพุ่นเด้ เออ ก็จะแม่นเว้ย
อืม
ไปแง่ลงส่งสั่นล่ะเพราะว่าแซ่บ
เออห้องเต้าหู้
อืม ส่งน้ำตำหุ่งแซ่บ
เจียจวน
อันนี้ไม่ใส่พริก
เจียหอดหัวคา
อันผักปงไปตอนน้ำมันเบิด <coughs> ขาคอเขาว่ามาขันเปียขากลายกับบ่แซ่บนะ
อืม
งัวเปิ้นมันสิมีแต่แบบ งัวแม่แบบแม่แดงหน่อยแม่แบบงัวไทกี่ไหม
เออ
มันบ่แม่นงัวใหญ่แบบงูไฟหาหมูนี่มันหรอก
เพราะมันแซ่บนะมัน
มันเป็นงัวแบบงัวไทกี่
มันนั่นนะ มันบ่มีกินได้นะ
แม่น มันว่ายังมันสิข้าว
หมูตัวเถิกหน่อย ของรองแองแดงหันทางงามครับ
ตัวเพิ่นปลอมมาหัวก่อน
ก็กินแต่
มันบ่แซ่บ
งัวใหญ่ก่อน มึงราคาขวาก่อน มึงได้กระดูกอะอยากหรอกงัวใหญ่มัน
กินแห้ง
งัวมันอย่างงัวพันธุ์แบบ
อันนี้บ่มีเลย
งัวแม่แดงแม่หยังหน่อยธรรมดาคือสมัยเก่าคือที่ ดึงมือหลังเป็นตั้งงัวผุนงัวใหญ่เนาะพ่อผม
อืม
เอานั่นพอต้องแบบ
ตะกี้มีแต่บักหู
แขวดีๆแขวดีๆเอาหมู่นั่นแหละ
ไปเสื่องกับไปเสื่องบักหูใหญ่ๆ
โอ้แขวเด็กในมันอ่อนเบิดเดะล่ะมันเปียเบิดเดะ
กระดูก เอ็น เดี๋ยวนี้ผมต้มจนหมดพื้นร้อนนึงเนาะมาตัวน้ำไหม เพราะว่าต้มเนื้อมื้อนี้เขาเจ้าบ่ได้ต้มใจร้อนเลย
เปลี่ยนเครื่องในมันก็มีเด้บักหลายเด้ไปสุด
ตั้งแต่เขาเรียกว่าตอนแต่แสบเลยเนาะ
ไว้ แต่บ่หึ มันไหนแบบ
ต้มตัวไฟไว้เลยนอนหลับผมเมียขึ้นจังไปดังไหม
มาบ่ไปก่อนเด้อ
บ่
มันเป็นงัวนั่นดีอยู่นี่งัวน้อยแซ่บอยู่ดอก
คือว่างัวเฒ่า
เขาอยู่มันเป็นงัวหมูพันธุ์น้อยหมูไผ่ไทยขี่หมูงัวแดงธรรมดาเนี่ย
บ่แม่นงัวอั่น
บ่แม่นงัวแดงไงแบบหมู เพิ่น ผมยาวๆเหี่ยวๆเพิ่นเซิงนะ
โอ้ย
แม่งล่ะพ่อใหญ่ โอ้
ป้องเขา งาม
<laughs>
หวังหนักเนาะ
เจ้าตัว
ปิดฝาไว้ไปล้างแล้วอยู่ข้างนอกแล้ว
โอ้
ต้มแต่มีแต่แนวเป็นตาแซ่บไหมคะต้มนะ
ผมต้
อิ่มเนาะ
เอาคืออยู่ไหมอะ
มให้คักอยู่ดอก
จักรอบแล้วข่อยจะว่า โอ้ย อิ่มเลย
อืม อิ่มแล้วกินเล่นกับตำบักหุ่ง จ้า สดสมกับตำบักหุ่งเนาะไปสุกเนาะ
กินจังกินจังซี่มันบ่มีพิษมีภัยหยังเด้แม่นว่าสิเป็นหยัง ก็บ่เป็นหยัง
มันสุก
โอ้ยถูกไฟมันก็
บ่ได้กินดิบเนาะ
พยาธิมันก็ตายหมดตัวเนาะ
บ่ได้กินดิบ
อืม
ที่กระดูกอ่อนเอา
หมอเพิ่นก็ยังว่ากินได้เป็นหยังสิกินบ่ได้แต่ว่าเราจะไปกินดิบ เขาเจ้าก็ตรวจเบิ่งแล้วเนาะ โรคภัยไข้เจ็บ ของ ปูของปลาของหมูของหมาของเป็ดของไก่นี่คือกันหมด
ว่ามันก็
บ่ไปห่อนคือห่อนเขาห่อนในเฮียเขาเต็มหมด
ฮ้อนเอ้า
เอาบ่ เดี๋ยวฟังว่าเป็นผู้เดียว
ให้ไปสอบเพิ่น เบิดทุกคน สอบเพิ่นว่าเพิ่นฉีดยาบ่
อืม
ถามทุกคนกันน่ะสิรู้
ตอบคือกันบ่
หามีผู้ตัวบ่ตัวน่ะนะ
อ้าว ฉีดบ่เนี่ย
เดี๋ยวนะ
แต่เขาตั้งแก้ว
บ่
ห้ามสู่คนหาเว้าบ่คือกันนะเว้ย
อันนี้แข็งอันนี้แข็งบ่เนาะบ่แข็งปานนั้น
แม่นบ่กัน ฉีดยามันก็กินได้อยู่ดอกแต่ว่ามันยังเป็น นั่น
บ่แซ่บ
มันบ่หอมมันคาวมันว่าฉีดยาแม่
ปีหนึ่งมันเป็นหมูตัวปีหนึ่ง
อืม
หมูมันรักตายหมดเลย หมูคอกหนึ่ง
มัน อัน มันกินยาน้องทมเหมือนมื้อนี่
เออ
บ่อึด <laughs> แก้ว
อังคือจอยคุยหั่น
เจ้าหากล้วยหน่อย
บ่แม่นหยังดอก
เรื่องมันกล้วยหน่อยมันสิเรื่องมันกล้วยหน่อยมันสิเดี๋ยวมองๆอย่างนี้
จักหน่อยอะ หญ้าอ่อนหญ้าอันอิหยังก็หญ้าปองไปกินหญ้าปองอ่อนบัดนี้ก็
อ๋อ
หนึ่ง
เยิงตะบัด
กล้วยหน่อยปีสองปีมันสิเหลี่ยมมองๆอยู่นี่เนาะพ่อปอมหลัง
ตายอีกแล้วบัด
แม่น
เปรียบเทียบนี่แนวด่าง
คือซุมื้อนี่
หงาเมือดปานนี้เนาะ
ตะกี้ไข่ท้องลองเพิ่นเอาอิหยังก็เอาอันน้ำมันพืช
หน้าก็บ่ได้ไถ
ไปกรอกเนาะ
แต่กี้มันยืงหญ้าเนาะ
คือซุมื้อนี่งัวควายมันก็ มันเป็นพิษเป็นภัยย้อน
เอาน้ำมันพืชเอาหยังแหน่ไปกอกมัน
คนเฮ็ดนาปังเด้อครับ
อืม
บ่แม่นแนวอื่นหรอก คือนาปังนี่ คนก็ฉีดหว่านฉีดยาน้ำมันก็ต้องไหลลงไปต้นบ่
เขาก็ปล่อยลงมาบัดนี้ก็
เออมันสิเป็นจั่งซั้นเดะ
เออตำหุ่งก็เผ็ดดีหน่อยใหญ่เนาะ พริก
แต่กี้น่ะเฮาไถ
ผู้ได้ปลูกพ่อปลอมแต่
เฮาเทิงไถได้หน้าก็บ่นั่นเด้อ
ปลูกไว้สองต้นกินก็บ่หมดหน่วยกักซากอยู่
แต่ใส่แกงหน่อไม้แกงมากินเล็ก
คันมันนั่น
บอก ป้าอำเจ็บไปกินฮ้องว่าเผ็ดเผ็ดอ้อมเฮียนอยู่หั่นล่ะ
เอากินเผ็ดบ่ได้เนาะ
เพิ่นว่าหยังแม่นพ่อใหญ่ เอาหยังเนาะ บักพริกเป็นจั่งซี้ล่ะ ข้อยก็ลืมซะเพิ่นบอก
อ่าฮะ
จำบ่ได้เนี่ย
สิเป็นอิหยังบ่ได้ปลูกหลายปลูกสองต้นนึงเนาะ
บ่เอาหยังบ่ไปหดนี่ มันจั่งบ่เป็นตาโพนี่แหม เย้ยดอก ยามจั่งซี้ก็ลืมว่ะ
มันเป็นหยังดอก เมื่อได้เป็นเขาก็บ่เอาแล้วเว้ย
บ่ก็ปลูกเขาก็อยากเขาใส่นมนี่พอฉีด
เมื่อ
แม่นนมกามะลินมหยังเนี่ยมันบ่สมกับเขาฉีด เปลี่ยนหน่วยมันจับ
กับมันผิวงามจ้ะบักแตง
นม
บ่เป็นหยังดอกก็ได้ปลูกไว้
ไปฮอดเห็นในป้าที่เขา
ว่าแต่ก็เจ้ามาขายว่าได้ก็ซื้อปานนั้นแม่บักพริกอันนี้แหม
พริกหน่อยขาว
แม่น
ตักพี่กินกับส้ม
โอ้ยบ่ได้ของปลูกไว้ <laughs> มันก็ดีแต่เนาะตู้ก็บ่ได้ใส่เนาะยาก็ได้ไปปิดเอา
อืม
เป็นอันปลูกไว้ในบ้าน
โอ้ยปลูกไม่ได้บ่ได้ดอกคน
สองต้นนะครับ เฮียนตรงข้ามขายลาบงัวก็มาเด็ดดอกพริกอยู่หั่นล่ะไปใส่
อ้าวบ่ซื้อเนาะ
<laughs> เออ
โอ้ย
ก็มาเด็ดเลยหั่นล่ะ
ตัว
ข้าว
มาบ้านท้ายบ้านก็มาเจ็บบ่ไปใส่ต้มปลาแดกไหมปะนะ
มันยังไม่สุกกับบ้าง
ตับเจ้าอันใดตอนดีๆเจ้า
<laughs>
เดี๋ยวไปสุด
อิ่ม
ตำบักหุ่ง มันเหมือนนี่มัน เปียดี
เอาสอนเอา
ซ้อนสดตัวเนาะ ซ้อนสดเลย
เขาก็กิน
ไอ้เจ้าลังก็เจ้าบ่ดีนี่บ่ค่อยเหียนนี่ก็เลยเจ้าก็ได้
เขาเฒ่า <laughs> เฒ่าแล้ว
เอาไปไงเขา
แต่ก่อนนี่เหียนว่าซั่นจงว่าดูกเหลี่ยมมองๆซุมื้อนี่บ่ค่อยเหียนเด้
มื้อนี้มันก็สิเอาคือเก่าล่ะมื้อแลง
บักแก้วบ่สนเลยบักแก้ว
ตอนบ่าย
โอ้ยบัด
เอายังเทมันกินอีเลียล้างอยู่
กิน
เออมันกินเลย
กินมา
มันมีแขวแหนแขวมันก็หมดคือกันเนาะ
อืม
เขาก็กินได้คือกันเนาะได้คือกัน
อ้าวครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ <laughs> กินข้าวกินน้ำด้วยกันเด้อครับมื้อนี้ก็ได้ ผมสิไปทางใดทางใดก็จังโง่จังว่ากันอีกทีนึงแหละครับแต่สำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่เจ้าน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ